สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็มีแนวทางเด็ดๆ แนวทางแม่นๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็ต้องขอฝากคำเตือน ช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางของแอดกระแตมาฝากท่านผู้ชมค่ะ งวดที่ผ่านมาของแอดกระแตนะคะก็เข้านะคะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ สิบหก กันยายน หกเจ็ด เด่น หนึ่งกับศูนย์นะคะ รองสองค่ะ จับคู่มานะคะ สองหนึ่ง สองแปด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด สองสาม ข้าม สองหก นะคะ ก็เข้าที่เลขเด่นรองสองนะคะ ส่วน เจ็ดสาม นะคะ เจ็ดสาม นี่น่าจะเป็นตัวกันนะคะ เจ็ดสาม อยู่ด้านแถวด้านล่างนะคะ เจ็ดสาม นะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ รัฐบาล ออกหกหกสองนะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หก หกสอง เลขท้ายสองตัวออกสามเจ็ดนะคะ ก็เข้าที่เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ ถึงตัวเลขจะจะมากไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า เราก็สามารถหาตัวมาประกบหาตัวมาเทียบชนได้นะคะสำหรับตัวเลข ของแอดกระแตนี่เข้าบ่อยเดินดีมากๆเลยนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด งวดนี้หลุดเพียงงวดเดียวแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้น อยู่ในนี้ จะต้องเข้าอีกแน่นอนนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดมาแล้วนะ มาแล้ว หลายตานะคะ รอบนี้เยอะมากนะคะ แต่ว่าแอดเป็นชุดเต็มของแอดกระแตนะคะ หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะคะ เด่นสี่กับศูนย์นะคะ ส่วนศูนย์นี่ดับชนเด่นนะคะ แอดเลือกเลือกเด่นนะคะ แอดไม่ได้ตัดศูนย์ออกนะคะ เป็น ดับชนเด่นค่ะ รองสามนะคะ รองสาม จับคู่นะคะสามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามห้า สี่เจ็ด สี่สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้านะคะชุดเต็มนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองศูนย์ สองห้า สองหนึ่ง ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แอดกระแตตัดมานะคะตัดออกนะคะ ตัดห้าแอดบอกว่าถ้าห้าดับบน อาจลงล่างได้นะคะเหมือนงวดที่ผ่านมา แอดบอกว่า สามดับบนนะคะงวดที่ผ่านมานะ สามดับดับบนก็ลงล่างจริงๆนะคะก็คือสามเจ็ดนะคะสามเจ็ด เจ็ดสามแต่ แอดกระแตก็ไม่ได้ตัดเจ็ดสามทิ้งนะคะยังคงเอาไว้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เลยเข้าเต็มๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะชุดตัดบนนะคะชุดตัดบนชุดตัดบนหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะคะ จากกี่คู่เนี่ยเยอะมากมายเหลือ เหลือเท่านี้นะคะเหลืออยู่ สี่ สาม สิบสอง สิบสองคู่นะคะ สิบสองคู่บนนะคะ ก็จะมีสามสี่ สามเจ็ด สาม สามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามศูนย์นะคะ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สองศูนย์แล้วก็ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะคะ มีตัวไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบในชุดไหนบอกแอดมิน มาที่ ใต้คลิปได้นะคะมาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะก็ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ ก็บอกแอดมินด้วยนะชอบตัวไหน ส่วนแอดมินนะคะแอดมินชอบสีนะคะงวดนี้งวดที่ผ่านมาแอดมิน เลือกตัวเลขถูกนะคะแอดมินบอกว่าแอดมินชอบหกสองนะคะถูกนะคะ เข้าปังๆเลยทีเดียวนะคะ งวดนี้แอดมินชอบสีนะคะปกติแอดมินบอกว่าชอบตัวไหนส่วนมากจะไม่ค่อยมานะคะ แต่งวดที่ผ่านมานี่อาจจะถือว่าเป็นดวงหรือเป็นการฟลุกมากๆเลยนะคะเข้าตรงๆค่ะงวดนี้สี่นะคะจะมาให้เห็นหรือเปล่านะคะสี่ก็มีสี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะคะแล้วก็ สามสี่นะคะ ก็มาดูกันมาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แอดกระแตจะเป็นยังไงจะเข้า ดีต่อเนื่องเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะแอดมินก็มีแนวทางของเด่นเดินดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะเด่นเดินดีงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ นี่คือของงวดที่ผ่านมานะคะเด่นเดินดีสิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะ ให้เด่นมานะคะเก้าสามเจ็ดนะคะก็จับคู่ก็สามเก้า สามสาม สามเจ็ด เก้าเก้านะคะก็เข้าที่สามเจ็ดล่างตรงๆเลยนะคะ ส่วนเลขเด่นของแอดมินนะคะงวดที่ผ่านมานะคะให้หกกับเจ็ดไปนะหกกับเจ็ดเข้านะคะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งออกหกหกสองนะคะ เลขท้ายสามตัวออกท้ายสองตัวออกสามเจ็ด ก็เข้านะคะหกก็เข้าที่หกหกสองนะคะส่วนเจ็ดก็เข้าที่สามเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็แอดมินก็ มีให้เหมือนเดิมนะคะเข้ามาแล้วสิบงวดนะคะแอดมินมีสถิติอยู่นะ แอดมินทำไว้อยู่นะคะ งวดนี้นะคะหนึ่งตุลาคมนะคะหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเด่นนะคะสามศูนย์ ห้านะคะ จับคู่นะคะสามศูนย์ สามสี่ สามหกนะคะสี่ศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสี่แล้วก็ห้าหกนะคะถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดมินจับคู่ให้นะคะก็ สามารถนำไปจับคู่เองได้เลยนะคะหาตัวเทียบชนที่แม่นๆมาเทียบชนกันได้เลยนะคะ ส่วนเด่นนะคะเด่นสอง สองตัวมาตัวหรือสองตัวนะคะ เด่นงวดนี้นะคะ เก้ากับศูนย์นะคะจะมาให้เห็นสักตัวหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะมีตัว เทียบตัวชนก็มาบอกแอดมินได้นะคะมาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ เก้ากับศูนย์นะงวดที่ผ่านมานี่นะหกกับเจ็ด แต่ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะตัวเลขแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านให้กำลังใจแอดมินด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดมินด้วยนะคะ งวดนี้นะคะก็ขอให้เข้าขอให้ปังขอให้โดนเหมือนงวดทุกๆงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนี้นะคะจะมีตัวไหนเทียบชนกับของแอดกระแตก็มาดูมาเทียบมาชนกันได้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะ แคปไม่ทันก็จดไว้ก็ได้นะคะหาสมุดปากกาสำหรับแอดมินแอดมินชอบจดนะคะชอบ ใช้สมุดแล้วก็ปากกานะคะจดไว้ค่ะ แล้วก็นำไปเปรียบเทียบชนกันนะคะว่ามีตัวไหนเด่นตัวไหนชนกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่ชนที่สามเจ็ดนะคะ งวดนี้ชนสามสี่หรือเปล่าสามสี่สี่ศูนย์นะคะ สามสี่แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ สี่เจ็ดก็สวยนะคะงวดนี้สี่เจ็ดสี่แปดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าแอดมินก็จะมีแนวทางวิ่งตัวเดียวนะคะ วิ่งตัวเดียวแม่นๆ และจับคู่ก็เข้าด้วยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เป็นเลขวิ่งจากบ้านสวายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ